สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำไก่ทอดชีโต๊สกันนะครับ อันดับแรกให้เอาซื้อขนมที่เป็นชีโต๊สแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ ให้เอาทุบทุบทุบให้มันละเอียด แล้วก็ รอครับ แล้วตอนยาเราตาม ถ้าเกิด สักพักหนึ่งให้เรา อ่าลอง จับดูก่อนว่ามันละเอียดพอยังถ้าเกิดมันละเอียดพอแล้วให้ตัดถุงออก แล้วก็ตีไข่ ตีไข่จนให้มันเป็นสีเหลืองฟองๆเป็นสีไข่นะครับ ตีให้มันเป็นออกสีขาวเหลืองนะครับ แล้วก็ตอนได้แล้วให้เอา ปีกปีกไก่หรือน่องไก่ก็ได้นะครับ ไปชุบแป้งให้ทั่วนะครับ แล้วก็ตอนมันทั่วแล้ว ให้เรา เอ่อให้เอาไปใส่ไข่นะครับ แล้วก็ ต้องเทชีโต้ด้วยนะครับ ที่ผงกลายเป็นผงแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ นี่แล้วก็ให้เขาให้ให้มันติดกันนะครับผงชีโต๊ส ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ชุบชีโต๊สนะครับ พอให้ชุบทั่วแล้วก็เอาไปใส่จานนะครับ ใส่จานเลย แล้วก็เสร็จแล้วทำแบบนี้ แล้วก็เอาไปทอดในกระทะ ใส่ไปเลย ผมแนะนำให้เรา ทอดอันนี้ห้านาที แล้วก็พลิก แล้วก็ทอดอีกเป็นห้านาทีรวมเป็นสิบนาทีครับ แล้วอย่าให้ไก่มันไหม้มากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เค็มกว่าเดิมนะครับ แล้วมันก็สุกมันเป็นเต็มที่เต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเสร็จแล้วให้เอาไปสะเด็ดน้ำมันนะครับ ให้น้ำมันมันออกนะครับ แล้วก็ไปกินกันเลย แล้วก็ใส่จานนะครับ รอให้มันเย็นก่อนนะครับ ถ้ามันกินอย่าเพิ่งกินอาจจะปากพองก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปกินกัน ซึ่งมันจะออกรสชาติเค็มๆนิดนึงนะครับ ถือว่าก็อร่อยอยู่นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ